เกิดใหม่เป็นลูกเศรษฐี คิดว่าในที่สุดก็จะสามารถเพลิดเพลินกับความรุ่งโรจน์และความมั่งคั่ง ใครเล่าจะคิดว่า ข้ารวยแล้วโว้ย ถูกลอบสังหารครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งนี้จะต้องเด็ดหัวเจ้านั่นมาให้ได้ ข้าชื่อเจ้าเสี่ยวเถียนมาจากโลกมนุษย์ ข้ามีพลังในการฟื้นฟูที่แข็งแกร่ง ถึงจะโดนรถบรรทุกชนหรือโดนสาดกระสุนใส่ แม้กระทั่งจะมีระเบิดแตกใส่ก็ตาม อย่างมากก็แค่ส่งข้ามาโลกที่แปลกประหลาดแห่งนี้เท่านั้น แต่ว่าความลำบากที่แท้จริงมันเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ได้มาถึงโลกใบนี้ต่างหาก ข้าเกิดเป็นลูกตระกูลจาว ตระกูลมหาเศรษฐีแห่งเมืองชีหยาง โดนลักพาตัวทั้งหมด เก้าสิบเก้า ครั้ง หลังจากผ่านไปแค่ สาม ปี ข้ารวยแล้วโว้ย ข้าถูกจับเป็นตัวประกัน สามสิบสอง ครั้ง เจ้าชอบน้องสาวของข้าหรือเปล่า ใครจะชอบลงไว้เหี้ย ในที่สุดก็ถูกคุณปู่ส่งตัวมายังลัทธิเชียวเหยา หลังจากถูกลักพาตัวครั้งที่หนึ่งร้อย ว้าว สาวเยอะเลย อู้ยนมใหญ่ <laughs> ลัทธิเชียวเหยาใหญ่จังเลยเอ้ยหมายถึงนมครับผม <laughs> เออนักบู๊ ปรมาจารย์บู๊ เทพบู๊ จอมทัพบู๊ อ๋องบู๊ ที่แท้นี่ก็เป็นโลกที่มีการฝึกฝนพลังสินะ เพิ่งรู้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ให้ตายเถอะ สามเดือนต่อมาโรงฝึกลัทธิเชียวเหยาฮชิงอือเฉินเพียวเฟิงคืออาจารย์ของข้าเอง เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งเมืองชีหยาง วันนี้เขาเรียกข้ามาทำไมนะ อาจารย์ของข้าคนนี้เป็นหนึ่งในสามยอดฝีมือของประเทศ ที่เขายอมรับข้าเป็นศิษย์ นั่นก็เพราะเมื่อก่อนตระกูลเจ้าเคยมีบุญคุณต่อเขา ไม่เกี่ยวอะไรกับพรสวรรค์ของข้าเลยสักนิด ซึ่งต่างจากเหล่าศิษย์พี่ๆของข้า ศิษย์พี่หญิงชื่อปายหลิงเอ้อ เป็นคุณหนูตระกูลปาย ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบตระกูลใหญ่ของประเทศ ได้ยินว่าเธอมีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิด มีพลังระดับจอมทัพบูขั้นที่สี่ตั้งแต่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี ถูกขนานนามว่าเป็นเซียนเสี่ยวเหยา ส่วนผู้ชายหน้าตาบ้านๆที่อยู่ด้านหลัง ซือจืออู้เหนิง เป็นศิษย์พี่ของข้าเช่นกัน แม้ว่าเขาจะดูธรรมดา แต่เขาก็มีฝีมือไล่เลี่ยกับศิษย์พี่หญิง ส่วนข้าก็เป็นแค่เด็กเส้น ที่ไม่มีพรสวรรค์ในการฝึกฝนเลยแม้แต่นิดเดียว เทียบกับพวกเขาไม่ติดเลย เด็กเส้นไม่มีพรสวรรค์ การฝึกฝนขึ้นอยู่กับพลังวิญญาณ ทุกสรรพสิ่งล้วนมีวิญญาณ และการฝึกฝนคือการรวมพลังวิญญาณเอาไว้ในร่างกาย ถึงแม้จะแช่บ่อยาวิเศษไปสามเดือนแล้ว แต่เจ้าก็พลาดช่วงเวลาสำคัญในการฝึกฝนไป ดังนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้ได้ ก็คือฝืนชะตาตัวเอง หลิงเอ้อหยวนเหนิงพวกเจ้าคอยกระตุ้นพลังวิญญาณ ส่วนข้าจะคุ้มกันให้เอง เจ้าเสี่ยวเทียน ทำใจให้สงบ รวบรวมสติและสมาธิ ท่านอาจารย์ครับ ศิษย์น้องเพิ่งจะเคยรวมพลังวิญญาณครั้งแรก อาจจะมีโอกาสพลาดได้นะครับ ไม่เป็นไร จื้อเออเออนี่กูเป็นขี้อะไรกันวะเนี่ยเออน่ะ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 นี่เขาทำสำเร็จแล้วเหรอได้ไงเนี่ยเหงื่อแตกพักเลยตายวิญญาณออกจากร่างแล้วอุ้ยตายแน่นั่นนั่นนี่มันอะไรเนี่ย ท่านอาจารย์ครับรอบตัวข้ามีหิ่งห้อยเต็มไปหมดเลย นี่เจ้าเห็นหิ่งห้อยแล้วเหรอ ใช่ครับ นี่คือพลังวิญญาณที่ว่างั้นเหรอครับสสมัยก่อนข้าเฉินเพียวเฟิง คนนี้ยังต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันกว่าจะสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณจริงๆ แต่เขากลับใช้เวลาแค่สิบนาทีเนี่ยนะ เป็นไปได้ยังไงกัน แต่น่าเสียดายที่เริ่มฝึกฝนช้าไปหน่อย ข้าต้องทดสอบเขาดูก่อน ไม่เลว อย่าเพิ่งสติแตกเพราะแค่สัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณล่ะ สมัยก่อนข้าทำได้ไวกว่าเจ้าตั้งเยอะ เอ๋ขี้โม้นะอาจารย์ <laughs> การสัมผัสพลังวิญญาณเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงมากพอ ก็จะไร้ประโยชน์อยู่ดี ข้าจะสอนวิชาเสี่ยวเหยาประจำลัทธิให้กับเจ้าเอง นี่คือยันของวิชาเสี่ยวเหยา เจ้าต้องจำให้ดี บัดนี้ร่างกายของเจ้ายังอ่อนแอ ไม่สามารถทนรับพลังวิญญาณได้มากนัก เมื่อเจ้าฝึกฝนร่างกายด้วยพลังวิญญาณจนสำเร็จเมื่อไหร่ ร่างกายของเจ้าก็จะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าก็จะได้เป็นนักบู๊ ท่านอาจารย์ครับแล้วข้าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ล่ะครับ อย่างเจ้าน่าจะใช้เวลาสัก ปีหนึ่ง ไม่สิ อีกหนึ่งเดือนข้างหน้า เจ้าค่อยลองฝึกฝนร่างกายแล้วกัน เฮ้อ ท่านอาจารย์ข้าทำให้ลัทธิต้องขายขี้หน้าสินะครับ แค่ฝึกฝนเบื้องต้นยังต้องใช้เวลาตั้งนาน ดูเหมือนว่าข้าต้องพยายามให้มากขึ้นแล้ว อย่าใจร้อนสิพรสวรรค์ของเจ้าต่างจากข้าเพียงนิดเดียวเท่านั้นแหละ การฝึกฝนร่างกายด้วยพลังวิญญาณเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเจ้าค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกัน ฝนอยู่กูนั่งสมาธิอยู่เอ๋ เอ๋ อาจืยเออ งงกันเป็นแถบๆแค่นี้ก็ถอนหายใจแล้วเหรอ ช่วยพยายามกว่านี้อีกสักหน่อยจะได้ไหม เจ้ากำลังฝึกฝนร่างกายด้วยพลังวิญญาณอยู่นะ อย่างน้อยก็ออกแรงหน่อยเซ่ ไม่เลวเลยนี่นา ถึงจะใช้แรงทั้งหมด ที่มีไปกับการฝึกฝนแต่สภาพร่างกายก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรเลย เจ้าเด็กนี่เป็นอัจฉริยะจริงๆนะเนี่ย เป็นไปได้ไงนะ พรสวรรค์สูงเช่นนี้ในอนาคต อาจจะแข็งแกร่ง กว่าข้าก็เป็นได้ แย่แล้วครับท่านผู้นำ มีคนส่งข่าวมาบอกว่า เกิดสงครามขึ้นในเขตชายแดนทางเหนือ เขตชายแดนทางเหนือประเทศใต้เย่อีกแล้วเหรอหลิงเอ้อหยวนเหนิงช่วยฝึกฝนให้กับศิษย์น้องของพวกเจ้าทีนะ เส้นพลังเซียนของเขายังอ่อนแอมากอย่าใจร้อนล่ะอืมอ้อข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์อยากให้พวกเรา ช่วยสั่งสอนศิษย์น้องงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วท่านอาจารย์ก็แอบเศร้าอยู่สินะ เพราะงั้นก็เลยเปิดโอกาสให้เราทำแบบนี้เอ้ย ศิษย์น้องมาให้ศิษย์พี่คนนี้ลูบหัวหน่อยเร็ว เฮ้อ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย บ้านะ เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ ศิษย์น้องก็ทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอ ศิษย์พี่หญิงครับครั้งแรกที่พี่ดูดกลืนพลังวิญญาณได้ พี่ใช้เวลากี่สัปดาห์เหรอครับ ศิษย์พี่หญิงของเจ้าออฟไลน์แล้ว เฮ้อศิษย์น้องของพี่ เมื่อไหร่เจ้าจะฝึกฝนเสร็จสักทีนะ ศิษย์พี่คันไม้คันมือจะตายอยู่แล้ว ท่านอาจารย์ลำเอียงที่สุดเลย นี่ก็ผ่านไปตั้งสามสิบเก้าอาทิตย์แล้วนะ ท่านอาจารย์เอายาอะไรให้เขากินกันแน่เนี่ย อะจุ๋ย สสศิษย์พี่หญิง เงียบหน่อยเขาจะตื่นแล้ว นี่ น่ะเหรอพลังของนักบู เจ็บหรือเปล่า จะ เจ็บนิดหน่อยครับศิษย์พี่ เจ็บก็ดีแล้ว ถ้าอยากกลายเป็นนักบูเต็มตัว เจ้าจะต้องฝึกฝนพลังให้ครบหนึ่งร้อยสัปดาห์ เข้าใจหรือไม่ ข้าเข้าใจแล้วครับศิษย์พี่ พรสวรรค์ของข้า สู้ศิษย์พี่ทั้งสองคนไม่ได้เลยสักนิด เพราะงั้นข้าจะต้องพยายามให้มากขึ้น นี่เจ้ายังจะพยายามอีกเหรอ จะเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยใช่ไหม ศิษย์พี่หญิง ในเมื่อฝึกฝนเสร็จแล้ว ก็เลิกไร้สาระสักทีเถอะ ข้าจะพาพวกเจ้า ออกไปเดินเล่นเอง ออกไปเดินเล่น อย่าบอกนะว่า ปัว ศิษย์พี่หญิง ขี่ดาบเร็วเกินไปหน่อยหรือเปล่าครับเนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าพลังของเจ้ายังไม่แข็งแกร่งมากพอที่จะทนรับความเร็วระดับนี้ต่างหาก ศิษย์พี่อาการหนักกว่าข้าเสียอีก อุตส่าห์ได้ออกมาทั้งที ศิษย์พี่จะพาเจ้าไปชมสภาพภูมิประเทศของลัทธิเฉียวเหยาเอง ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้ครับ ที่ที่เราเพิ่งบินผ่านไปเมื่อกี้ก็คือฟาร์มสมุนไพรของลัทธิเรา มีสมุนไพรมากมายหลายพันชนิดเลยละ อ๋อ ขอจดแป๊บนะครับ ส่วนวังที่ดูเงียบสงัดผิดปกตินั้นคือหอกฎหมายของลัทธิ ผู้อาวุโสของที่นั่นจะดุมาก จะมีใครสวยและนิสัยดีเท่ากับศิษย์พี่หญิงของพวกเราได้อีกล่ะ เฮ้ๆ ผู้อาวุโสใหญ่ชื่อเสี่ยวทงไห ผู้อาวุโสรองชื่อโจวจิงเจอ ส่วนผู้อาวุโสสามชื่อเจียงหนานชี ทั้งสามท่านเป็นผู้นำแห่งหน่วยหยาง หน่วยเสา หน่วยเจา พวกเขาทั้งสามท่านชอบนั่งเล่นไพ่กระจอกด้วยกันบ่อยๆนะ เล่นกันแค่สามคนเนี่ยนะ คนที่สี่คือท่านผู้นำลัทธิ แต่วันนี้เขาไม่อยู่นะ ที่นี่คือ หลังเขา มีวิญญาณมากมาย จึงจัดเป็นสถานที่อันตราย และเป็นที่ที่ข้าแอบมาฝึกฝนพลังบ่อยๆ โห ศิษย์พี่สุดยอดไปเลย ศิษย์น้อง พวกเรามาถึงแล้วล่ะ พักผ่อนให้เต็มที่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะมาใหม่ ศิษย์น้องกับท่านอาจารย์ไม่อยู่ ตอนนี้เหลือแค่เรากับศิษย์พี่หญิงแล้ว ศิษย์พี่หญิงสวยจังเลย ชอบดูเหรอ อืมใครจะไม่ชอบแล้วของใหญ่ โพเลือดดังออกอ่ะอ่ะเอ๋ ศิษย์พี่ถามว่า ชอบดูเหรอ เนี่ยนะ ข้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมนี่ ใช่แล้วครับข้าชอบดูมากๆเลย เอ๋ ยิ้มแย้มเอ๋สศิษย์พี่ฟังข้าอธิบายก่อนนะครับข้าไม่ได้เออ ข้าไม่ได้ตั้งใจโอ้ยอ้าข้าข้าช่วยด้วย ศิษย์พี่ทั้งสองคนสนิทกันจังเลยแฮะ เฮ้ยถ้าถ้าถ้าทำไมข้าถึงกลายเป็นผู้หญิงไปได้ล่ะเนี่ย ศิษย์น้องเจ้าตื่นหรือยังพวกเราจะเข้าไปแล้วนะ แย่แย่แล้วศิษย์พี่รองมา ดัดเดี๋ยวก่อน มัวแต่ชักช้าอยู่ได้ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วสศิษย์น้อง เออเออไอ้ศิษย์น้องศิษย์พี่ ชั่ว อะศิษย์น้องดูแปลกๆไปนะวันนี้ ทำเอาข้าใจสั่นไปหมดเลย ศิษย์พี่เป็นอะไรไปเหรอ <coughs> เมื่อคืนข้าไปฝึกฝนกับปีศาจร้ายมา จะว่าไปแล้ววันนี้หน้าของเจ้าดูแดงก่ำ เหมือนผู้หญิงเลยแฮะ ให้พี่ช่วยดูอาการไหมสศิษย์พี่ด้านหลัง ไม่มีประโยชน์หรอกหน้า ไม่ว่าเจ้าจะเอาอะไรมาอ้างข้าก็จะต้องช่วยเจ้าให้ได้ ฮึมเจ้าลืมไปแล้วเหรอว่ามากับใคร มากับใครแน่นอนว่ามากับสศิษย์พี่หญิง คือว่าอย่าตบหน้าได้ไหมครับ ไม่มีทาง โป๊ะฟันหลุดเลยไอสัตว์ โดนตบซะแรงปิวด้วยโถ ศิษย์พี่เป็นอะไรหรือเปล่า ข้าไม่เป็นไรมือของศิษย์พี่หญิงก็ยังนุ่มนิ่มเหมือนเดิมเลย แปลกจัง เหมือนจะเห็นยมทูตยืนอยู่ตรงหน้าด้วย ศิษย์พี่หญิงศิษย์พี่รองกำลังจะตายแล้ว ถ้ายังไม่ยอมพูดความจริงอีกไม่นานเจ้าก็จะต้องตายตามไป ในเมื่อศิษย์พี่หญิงพูดแบบนี้แล้วข้าก็คงต้องบอกความจริง ศิษย์พี่หญิงความจริงแล้วข้า ว่าไงนะ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ ศิษย์พี่ข้ากลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว ข้าควรจะทำยังไงต่อไปดี เป็นไปไม่ได้ ทำไมเจ้าถึงโชคดีแบบนี้ ศิษย์น้องบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าเมื่อวานเจ้าอ่านหนังสือเล่มไหน หุบปากไปก่อนโป๊ะไปอีกดอกเอ้ยเอาอีกแล้วเจ็บแล้วชีพจรของศิษย์น้องก็ปกติดี อาจจะเป็นเพราะว่าฝึกฝนพลังมากเกินไปหน่อย จนทำให้ กำลังภายในกระจายตัว กะกระจายตัว เราคิดเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> ศิษย์น้อง เดี๋ยวศิษย์พี่คนนี้จะดูแลศิษย์น้องเอง ศิษย์พี่ เมื่อคืนข้าฝึกฝนทั้งคืนเลยนะ ศิษย์พี่อย่าออมมือให้ข้าล่ะ ไม่เอาน่า เดี๋ยวศิษย์น้องก็จะบาดเจ็บเอาหรอก พวกเขาปัญญาอ่อนหรือเปล่า ศิษย์น้อง หากข้าเอาจริงขึ้นมา อย่าหาว่าข้าใจร้ายเลยนะ ศิษย์พี่ยังไม่เคยเห็นพลังของข้ามาก่อนเลยไม่ใช่เหรอ ข้าแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วนะ อืม ศิษย์น้องของข้าเติบโตขึ้นขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย มันต้องแน่นอนอยู่แล้วศิษย์พี่รอง ยืนเถียงกันมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ยังไม่เริ่มอีกเหรอ เอ๊ะ แผ่นดินไหวเหรอ ศิษย์พี่หญิงก็ใจเย็นๆก่อนสิครับ ข้าจะเริ่มเดี๋ยวนี้แหละ ศิษย์น้อง เพื่อความยุติธรรม ข้าจะยอมให้เจ้าเริ่มก่อน ฝึกฝนมาตั้งสามเดือน ในที่สุดก็จะได้ลงมือจริงสักที ถ้างั้นข้าจะไม่เกรงใจละนะ ศิษย์น้องเพิ่งจะฝึกฝนได้ไม่นาน แต่ทำไมไม่เกรงกลัวเทพบูอย่างข้าเลยล่ะ อย่าบอกนะ ว่าเขามีไพ่ตาย สามเดือนก่อน การแปรเปลี่ยนพลังวิญญาณด้วยคาถาจนกลายเป็นวิชา นี่มันจักระนี่นา ศิษย์พี่ ขอขอโทษด้วยนะ นะนี่เจ้า เจ้ายังมีไพ่ตายอีกเหรอ ไม่นะ ไอ้ศิษย์น้อง นี่เจ้าคิดจะหลอกข้าหรือยังไง เจ้าอยากตายสินะ เอ๋ทำไมล่ะ เขาไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายกันแบบนี้หรอกเหรอ ทีหลังอย่าหลอกข้าอีก นี่ตีตูดโป๊ะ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 ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว ต้องสั่งสอนซะให้เข็ด เอ้ย ต้องเจอแบบนี้อ้าแล้วก็อือศิษย์พี่อย่าเข้ามานะ ให้ตายเถอะ มันใช้พลังเป็นแล้วเหรอ แต่ว่าศิษย์น้องยังเป็นแค่นักบู๊ฝึกหัด ข้าไม่จำเป็นต้องกลัวหรอกนะเออเฮ้ย เดี๋ยวสิ นี่มันโอ้โห แผ่นดินสะเทือน โอ้โหกายคางจะดาดศิษย์พี่เป็นอะไรหรือเปล่า อะอ้าว ข้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนี่นา ข้าจะเป็นอะไรไปได้ ไม่มีทางหรอกนะ ข้ายังไม่ทันได้ใช้พลังวิญญาณเลย จะเป็นอะไรไปได้ไงเล่า แม่พูดสะเท <laughs> พูดสะเทด้านหลังไม่มีไม่มีเสื้อจะใส่แล้ว เสื้อขาดหมดแล้วกระจุยกระจาย เห็นไหมล่ะศิษย์น้อง ข้าบอกแล้วว่าข้าช่วยเจ้าได้ จริงด้วยสุดยอดไปเลยครับศิษย์พี่ ว่าแต่ศิษย์พี่ได้กินอะไรไม่ไหมไหมครับ อืม เจ้าหิวข้าวเหรอปะพวกเราไปกินข้าวกันดีไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ศิษย์พี่จะพาเจ้าไปฝึกฝนต่อ ได้เลยศิษย์พี่ ท่านอาจารย์ปลุกตัวอะไรขึ้นมากันแน่ ศิษย์น้องวันนี้ศิษย์พี่จะสอนเจ้ารวบรวมพลัง หูนี่กระสุนกงจักรยังไงวะฮ่าบัวประมาณนี้แหละเจ้าจะดูทันหรือเปล่า ดดูทันครับศิษย์พี่เก่งจังเลย ถ้างั้นเจ้าก็ต้องลองดูสิ แปลกจังเมื่อวานนี้เจ้ายังใช้พลังได้อยู่เลยนี่นา ทำไมวันนี้ใช้ไม่ได้อีกแล้ว อีกอย่างข้าสัมผัสไม่ได้ถึงพลังของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ศิษย์น้องเจ้าฝึกฝนพลังมาเป็นเวลากี่สัปดาห์แล้วเหรอ น่ะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสัปดาห์ อืม ดีมากต่างจากที่ข้าคิดเอาไว้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เหรอ เจ้าน่าจะเริ่มฝึกฝนเส้นปราณบางได้นะ อีเมื่อพลังวิญญาณถูกดูดกลืนเข้าไปในร่างกาย มันจะไปรวมกันในห่วงพลัง และถ้าต้องการใช้พลังวิญญาณ แล้วก็เจ้าจำเป็นต้องใช้พลังปราณ หากมีเส้นปราณที่แข็งแรง ก็จะสามารถใช้พลังวิญญาณได้มากขึ้น หรือถ้ามีพลังวิญญาณมากแต่เส้นปราณอ่อนแอ ก็จะมีโอกาสสูงที่เส้นปราณจะขาดออกจากกันขณะฝึกฝน พลังวิญญาณ เมื่อเส้นปราณขาดมันก็ยากที่จะรักษาถึงเวลานั้น เจ้าคงจะใช้พลังไม่ได้อีก เจ้าลองฝึกฝนเส้นปราณตามที่ข้าสอนไปก่อนนะ ครับ ศิษย์พี่ภารกิจที่ท่านอาจารย์มอบหมายให้มันยากจังเลยเนอะ พี่ไปถามให้หน่อยได้ไหมว่าอาจารย์จะกลับมาเมื่อไหร่ ข้าอู้งานแล้วไปถามดีกว่า หยวนเหนิง เจ้าจะอู้งานไปไหนน่ะ เฮ้ย ท่านอาจารย์ อะ อะไรกัน ที่แท้ก็ท่านผู้เฒ่าหรอกเหรอ ท่านมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ ทำไมข้ามาไม่ได้เหรอ ท่านผู้เฒ่าหอกฎหมาย ท่านผู้เฒ่าหอกฎหมายคู่หยวน ลิงเออร์ขอคำนับท่านผู้เฒ่าค่ะ หลิงเอ้อ เจ้าไปฝึกฝนก่อนเถอะ ข้ามีเรื่องจะคุยกับหยวนเหนิงนิดหน่อย ศิษย์พี่อย่าเพิ่งไป หยวนเหนิง เจ้าทำอะไรลงไป แย่แล้ว ท่านผู้เฒ่าได้ยินหมดเลยเหรอ ทท่านผู้เฒ่า ข้าผิดไปแล้ว ข้าจะไปคัดกฎระเบียบของลัทธิหนึ่งร้อยหน หนึ่งร้อยหนพอเหรอ สักห้าร้อยดีไหม เอามาส่งข้าก่อนฟ้ามืดนะ ตะแต่ข้าต้องคอยดูแลศิษย์น้อง ฮึม ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ข้าขอโทษท่านผู้เฒ่าด้วยนะครับ ฮึม เจ้าเด็กบ้า ถูกศิษย์หญิงในลัทธิฟ้องร้องมากถึงสามร้อยกว่าคน ภายในหนึ่งอาทิตย์ มันเอาเวลาที่ไหนไปก่อเรื่อง ไม่ต้องฝึกฝนหรือไงกัน ถ้าเป็นเด็กดีเหมือนอย่างหลิงเอ้อก็ดีนะสิ สามชั่วโมงผ่านไป ฝึกฝนเสร็จแล้วเหรอ สะใช่ครับ ท่านผู้เฒ่า เพียงแต่ข้ารู้สึกว่าพลังของข้ามันผิดแปลกไป วิธีฝึกฝนมันง่ายไปหน่อยหรือเปล่าครับ ง่ายเหรอ วัยรุ่นสมัยนี้ใจร้อนกันจริงๆเลย สมัยอดีตข้าจำเป็นต้องทำแบบนั้น และแบบนู้นกว่าจะมีแบบนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ เห็นแก่ที่เขาเป็นศิษย์ในลัทธิสอนสักหน่อยแล้วกัน เจ้าหนูการฝึกฝนมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปสิถึงจะถูก ทำไมเจ้าถึงคิดว่ามันง่ายเกินไปล่ะ เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าโลภมากไปหน่อยเลย ถ้าฝืนแล้วก็จะเกิดอันตรายขึ้นกับร่างกายของตัวเองเปล่าๆ มะ มะ ไม่ใช่แบบนั้นครับ ข้าฝึกฝนมาค่อนวันแล้ว แต่กลับไม่พบอุปสรรคหรือปัญหาใดๆเลย ตอนนี้ข้าฝึกฝนเส้นปราณทั้งแปดและเส้นประสาททั้งสิบสองได้สำเร็จแล้วครับ ฝึกฝนสำเร็จหมดแล้ว ภายในเวลาแค่นี้เนี่ยนะ เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อเหรอ เจ้าเด็กสามหาวกล้าดียังไงมาพูดจาโอ้อวดเกินจริงต่อหน้าข้าเช่นนี้ อะไรกันครับ ข้าไม่ได้โกหกท่านนะ ฮึม เจ้าพูดจริงหรือไม่ เดี๋ยวเราก็จะรู้กัน ปีศาจไปทดสอบระดับพลังของมันหน่อย นี่มันอะไรเนี่ย เส้นปราณและเส้นประสาทมีร่องรอยบาดแผลจากการฝึกฝน แต่ก็ถูกฟื้นฟูจนกลับมาเป็นปกติหมดแล้ว หรือว่าสิ่งที่มันพูดจะเป็นความจริง บ้าน่า ทำไมเขาถึงมีพรสวรรค์มากมายเช่นนี้ล่ะ เป็นเพราะยาที่ท่านผู้นำให้มันกินงั้นเหรอ ปีอานกลับมาได้แล้ว เจ้าหนู ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าแช่น้ำยาของท่านผู้นำมานานสามเดือนแล้วล่ะก็ เจ้าไม่มีทางทำได้ขนาดนี้หรอก อย่าลืมไปขอบคุณอาจารย์ของเจ้าด้วยล่ะ ที่แท้ก็เป็นเพราะน้ำยาของท่านอาจารย์นี่เอง ครับ ข้าเข้าใจแล้ว อย่าเอาเรื่องในวันนี้ไปบอกใครนะ ข้ายังมีธุระ ไปละ เจ้าฝึกฝนต่อเถอะ ขอบคุณนะครับ ท่านผู้เฒ่า จะว่าไปแล้วท่านผู้เฒ่า นิสัยเหมือนคุณปู่เลยแฮะ ตอนนี้คุณปู่จะเป็นยังไงบ้างนะ เมื่อก่อนเราโดนลักพาตัว จนทำให้คุณปู่ต้องเป็นห่วงอยู่บ่อยๆ ใครตรงนั้นน่ะ เจ้าเสี่ยวเถียน ในที่สุดก็หาเจ้าเจอสักที โปรดติดตามตอนต่อไป